สวัสดีครับ อุ้ย ยาสูบ เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เคยท่องไหม สมัยเรียน พระมหากษัตริย์คือใคร ก็คือพ่อเราไง พ่อเราแล้วยังไง พ่อเราก็มีมรดกทิ้งไว้ให้เราไง ที่ดินเราไง เราไม่ไปดูแลที่ดินเรา แล้วใครจะกลับไปทำไร่ทำนาไถนาเรา คนอยู่ข้างๆ บางทีมันก็โลภ เขาก็ขยับเข้ามานะครับ ที่ดินเราอะ เราจะปล่อยเฉยไปไม่ได้ ที่ดินพ่อ เราต้องกลับไปอยู่บ้าน เราต้องกลับไปทำมาหากินที่บ้าน ถ้าเรากลับไปแล้วเขาไม่ยอมอ่ะ เขาไม่ยอมก็สั่งทหารพอซ้อมรบครับ ทหารเรือ โอ้ย วิวมันสวยพี่ วิวมันสวยแต่หมอกลงนิดหน่อย ตอนนี้บ้านเมืองเรากำลังจะเกิดเหตุขึ้น ถ้ารัฐบาลไม่ยอม ก็ต้องสู้กับประชาชนแล้วคราวนี้ ทหารเขาไม่เอาอะไรหรอก เขาก็เอาบ้านเมืองนั่นแหละ ให้ลุกคืบขึ้นมาเยอะๆ นะครับผม เอาแต่ผลประโยชน์ อันไหนเสียไม่เอาไม่ได้นะครับ ฝากไปถึงนายกด้วย ทรัพย์สินของคุณถึงตอนนี้ คุณตายอายุ 70-80 ก็ไม่หมดหรอกใช้อ่ะ พ่อคุณไม่กี่ปีก็ตายนะครับ เดี๋ยวไม่มีใครนำหน้าคุณ เดี๋ยวคุณจะติดคุกเอาหน้าหลังนั่นน่ะ ดูบ้านดูเมืองด้วยครับ ตอนเรียนคุณจะโรงเรียนอยู่ไหนไม่รู้นะ แต่ผมโรงเรียนอยู่บ้านนอก ก่อนจะขึ้นห้องเอาความรู้เนี่ย ต้องมาเข้าแถวนะครับ ยืนตรงเคารพธงชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไม่เคยท่องเหรอ เวลาจะบริหารบ้านบริหารเมืองไปนั่งนบก้มกราบน้อมอะไรอยู่นั่นน่ะ ไม่มีจิตสำนึกเลยเหรอครับคนน่ะ โอ้ นายกจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทำหมดก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็แก่ไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจเองวันนี้ คุณไม่มีวันตัดสินใจแล้วนะ ฝากถึง